สวัสดีครับผมหมูที่ปรึกษาการขายนะครับวุฒิพงษ์ถิ่นตองโขบฟอร์ดมหานครออโตโมบิลสาขาบางนานะครับวันนี้ผมจะมา present ในรุ่น FX4 นะครับผมในรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 899,000 นะครับผมแคมเปญดีๆภายในเดือนนี้นะครับผมเราจะมา present ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในรุ่น FX4 ครับผมจะมีกันจังหน้านะครับผมดำเงามาพร้อมแบบตะข่ายนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกันชน ด้านล่างสีดำเงานะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับผม เรามาดูในเครื่องยนต์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในเครื่องยนต์ของเรานะครับผมในรุ่น FX4 นะครับผมเปิดฝากระโปรงออกมาจะมีเป็นโช้คนะครับผมเป็นโช้คน้ำมันนะครับผมเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.2 นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับด้านข้างของตัวรถนะครับผม ยาง มาพร้อม 18 นิ้วลายเขากวางหน้ายางอยู่ที่ 265/60 นะครับผมที่ครอบด้านข้างกระจกมองข้าง ที่เบ้ามือเปิดดำเงานะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นะครับรุ่น FX4 ด้านหลังของเราล้อหลังนะครับผมแหนบ 5 ชั้นนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ roll bar เหล็ก มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับผมเวลาเบรกจะมีไฟออกนะครับกระบะ ด้านท้ายนะครับผมจะมีตัวหนังสือนูนรุ่น FX4 เป็นสีแดงนะครับผมมาพร้อมกับกันชนท้ายดำเงาเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมเรามาชมกันภายในรถนะครับว่า มีอะไรบ้าง ภายในรถของเรานะครับผมเป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยสีแดงนะครับแล้วก็มี ที่เสียบปลั๊ก 12 โวลต์นะครับผมเรามาชมฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับเบาะหนังเดินได้ด้วยสีแดงตัวของเบาะจะปั๊มตาด้วยรุ่น FX4 ทั้งซ้ายและขวานะครับผมคอนโซลด้านหน้าจะเป็นคอนโซลหนังเดินได้ด้วยสีแดงหน้าจอของเราขนาด 8 นิ้วสามารถสั่งงานเสียงด้วยภาษาไทยเกียร์ของเรา 6 สปีดนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับที่พวงมาลัยมี cruise control นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟออโต้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามน้องหมูด้วยนะครับผม อยู่ที่สาขาบางนาถ้าใครสนใจก็ทักมาหาหมูได้นะครับผมตามด้านล่างนี้เลยครับผม Facebook หรือเบอร์โทรนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ